ครับตอนนี้พิธีการอัญเชิญเสาโท มาตั้งนะครับ มั่นคงแล้วนะครับ ทีมช่างกำลังช่วยกันดึงนะครับดึงดัน นะครับ ก็ เสาสูงนะครับคล้ายๆกับบั้งไฟเลยครับ แต่ตอนนี้พระวิรุณนะครับ เตรียมท่าที่จะตกไม่ตก หลังจากเสร็จพิธีก็คงจะตกลงมานะครับ ก็ไม่เป็นไรเสร็จพิธีแล้ว ครับ ครับพิธีการ วางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท โดยท่าน พระมหาเจริญสุขวิโรเป็นธรรมกับประโยครองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าวัดวัดศรีวิหารเจริญอำเภอศรีขอรภูมิประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธี ท่าน กิติสัตย์ซื่อนายอำเภอศรีขอรภูมิ ท่าน จันทนี จรุเมธากุลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าตูมพร้อมด้วยท่านเจ้าภาพ และก็คณะสงฆ์ทั้งปวงนะครับได้ประกอบพิธี เสร็จสมบูรณ์ราบรื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระธิการสุเทพสุภจิตโตหลวงพ่อเจ้าวาดพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดนะครับที่ได้จัดให้มีพิธีในวันมหามงคลนี้นะครับวันจันทร์ขึ้นเข้าค่ำเดือน 6 วันที่ 9 9 9 6 นะครับ ครับขอบคุณครับเชิญครับ
ครับหลังจากนี้ให้ทุกท่านได้กลับเข้าประจำที่นะครับ
อันนี้เลขครับเลข
ได้ยกเสา ได้วางศิลาฤกษ์ได้ยกเสาเอกยกเสาโท
มงคลจากโดยทีมงานของใบสี
เสร็จเรียบร้อยขอให้ทุกท่านได้กลับ
กำปอนึก มงคลนะครับ
ประจำที่นะครับและจะได้ สดับสัมโมทนียกถา โดยพระคุณท่านพระมหาเจริญสุขคุณวิโรเรียนธรรมเก้าประโยค
ครับขอบคุณครับผมอาจารย์เสรีอุปถัมภ์ประธานเจริญพุทธา
รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ประธานสงฆ์นะครับจะได้สัมโมทนียกถา
กับรายงานในจุดพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท สร้างอุโบสถวัดศรีสังเกตตำบลแตลอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เพียงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขณะนี้ให้ทุกท่านได้กลับเข้าประจำที่เลยนะครับ รับฟังสัมโมทนียกถา